สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบอนสบายดียามแรงๆเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกับซ่องน้องมินี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่าเถอะเปิดมายามค่ำๆ ฮ้อนขนาดพี่น้องเอ้ยแม่มินี่เข้าครัว เอาหลอดไฟตัวนี้จะ เรียบร้อยแล้วบ่เนี่ย ฮอดบ่หุ่งซ้ำเนี่ย อ้าว
ข้างในมันหุ่งอยู่
ฮะ
ข้างใน
บ่บ่ ต้องใส่นอกเลยเนี่ย มือตึ๊ดตื้อแท้เนี่ย
เดี๋ยวหั่นแต่ละมาใส่
สบายดีแม่มินี่
สวัสดีพี่น้อง
ไพ่จะขึ้นมาแม่แม่นักกล้องเนี่ยเนาะ <laughs> เป็นตาลายตาดิ แม่มินี่เขาครัวให้กินยังเด้มื้อนี้
ปิ้งปลาไว้ลงจังหัน
เอาถึงจังหันบ่มื้ออื่นเนี่ย
อืม
โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อืมอาหารแรงบ่นี่
งานแรง
ป่นปลาเข็งบ่
โอเค
ป่นปลาเข็งพี่น้องเอ้ยมาแต่ร้านสีเขียว แล้วก็ แตงพี่น้องเนาะอาหารแรงเฮาโอ้โธ่ แต่แซ่บแท้นี่ แล้วก็เมนู ลาบเทา งามคือมือนี่อันซุมลุงซื้อมาแต่ตลาดดงอยู่บ่เนี่ย
มันอ่อนอ่ะ
ข้าวอ่อนอืม ยังนะ
หวาน
ของหวาน อืมหอนลีลอเนาะ โจมาอื้อพี่น้องเอ้ย ปาดเถอะ ปานหมักม่วงแผ่นแท้เนี่ย เนาะ โวยรวยเลย อาหารแรงพี่น้องอาหารแรง บ่มีหยังมากมาย มื้อนี้ถือว่าอาหารมีอาหารได้พี่น้องจากถ่ายคลิปนี่ <laughs> ที่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปลง YouTube น่ะบ่มีอาหาร
ไปพี่น้อง
มื้อนี้มื้อนี้อาหารเกิด ไปพี่น้องไปไปกินน้ำกัน มันยังลวกผักคะบ่เนี่ย
อืม ลูกค้านะแนวหมักข่อย
โอ้ลวกผักคะ
สุดใจ
พี่พี่น้องพี่ กินกับ นี่เนาะ นั่นพี่น้องโอ
สุดใจเลยจะกินกับค้น
ยลวกผักคะ
สุดใจเลย
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ผักคะผักว่าม่วนพี่น้องเอ้ยอาหารแรงแรง หมุดจอมากินข้าวแรงน้ำกันเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ อยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่เหนืออยู่ใต้อยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ดีพี่น้องเนาะ ข้าวแรงน้ำกันแซ่บๆมื้อนี้ครบหน้าครบตา หนูน้อยเฒ่าแม่แม่มินี่ พ่อมินี่พี่น้องเอ้ยครบกันเลยมื้อนี้
ให้ดอนถ่ายนะ
ไปพี่น้องไปกินข้าวแรงน้ำกัน
มาแต่บ้าน
แล้ว
มาเด้อพี่น้อง
ไปลุงไหม เทาลูกตับเทา
เท่าป้าเพิ่นชื่อ
เทาบนป่า
นะลาบระแบงมา
เด้อพี่น้องเอ้ยข่าวกันเด้อ
ยับเขาเนี่ย
แม่กระเทกนี่ยิ่งเยอะเอาปากลงเขาแล้วไงนี่มา
สด มามาละเผา
ป่นปลา
พูดไปอีกก็ได้ พูดไปทำ
อ่า
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ใช่จะเขาไหม เอ๊ะงาไหม
ลาบเทา
มาโลด
เออ
ป่นปลา
เออเออ
อืม
เขาไป
ก่อนสิขาแล้ว
โอเค
เด้เอามาให้ตั้งยาพูดในเขานะ
โอ้ยสดหวาน
สวัสดีพี่น้องเออฟาดนะฮะเดี๋ยวเด้อ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แข็งแข็งแข็ง
ลาบเทา
หวานบ่
เจ้ายับไปนั่นนะข่อยยับไปนั่นนี่จังนะสองเถาเข้ามานี่
อืมกัดดอก
พอดีอยู่แล้วนางรถ
เทาลาบเทา
ลุงบอกแล้วแหละ
บอกแล้วปะ
ลุงเลย
ลุงกับห้องบอกกัน
ลุงเบิ่งมวย
เราอยู่ใน
กินกิน
สุดกินรถเขานะยะฮะป่น
เดี๋ยวบ้านโจ๊กเนี่ย
ปลาเค็งนั่น
กิน
เทาอ่อนบ่มีไหม
อืม
หวยรวยเลย
อืม
เอาอ่อน
เขามันมีน้ำไง
มาเลยพี่น้อง
คือกันกับบ้านเขาลุงชัย
โคตรจะหวาน
กินรถเนี่ยเอ้ย
ก็เผาหางงัว โอ้ย
หางงัวใจงามใด
หางัวตากกระแดงแต่หึงแหละ
อ้าวโอ้ย
เผามันแห้งแข็งเขาแหละมึงบ่แช่น้ำ
ต้ม
อืม
เขาต้ม
มึงบ่แช่น้ำซะก่อน
เนี่ยยาเขาเนี่ย
กินกิน
จ้า
ตำ
ของเขา
พี่น้องจ้า
กระเบือก็ยังบ่แล้ว
ของเขา
ปลาละงาน
ทำข้าวเบื่อหรือข้าวขัวยา
เขา
เอา
เขากลัว
เอาขัวเบิด
แก้วกับมด
เดี๋ยวเขาว่าจำกระเบือ
ตำตั้งแต่ตำ
ครับ
อิหยัง
เพราะว่า
น้ำหวานจงหรือแซ่บละ
จุ่มอื้อ
มีป่นปลา
กูกระโจกมือหน่อยมัน
ผักละ
ร้อน
ผักน้ำ
เขาน้ำกันเด้อพี่น้อง
มาเด้อ
ผักเน่าหรือว่าผักคะพี่น้อง
อืม
โจ้
เลย
เขาเย็นและอันนี้คอยแปรไว้ไว้ทางมา
มันเออหวานก็มีลาบเทา
สบายดีพี่น้องกินข้าว
นั่นนะ
สวัสดี
แรงน้ำกันเด้อมัน
อืม
เพิ่นเอาลาบเทามาสู่กิน
ทั้งโจ้มาเออก้นยังปนป่าบ่อน
หวานแน่
คน
อืม
แจงไง
ปลาเค็ง
โอ้
แจงเนี่ย
ฮ้อน
เผา
เอาไป
เขามันก็ช่วยบางหันนะ
เขาหอย
เขาห่อนแกงนัว
กินมันยาผักกานะ
คันว่าอยากลาบเทา
ผักคะกับปุ่นบะ
กระป่น
มันก็อยากแล้วอะ
ผักไหม
นี่เรื่องแต่งเรื่อง
แจงที่
อืมผักเนาะ
อืม
เอาเท้ามาทางไหน
ยามแรงก็ได้กินลาบเท่าเนาะ
ยุบไปทางไหนเนี่ย
แบบนี้
อืมดูดอกทำ
แล้วก็
ป่นปลาเค็งไข่
เขาจะมาขายประเทศชื่อ
เออ ข้อแล้วเยอะออกไปเลย
ที่ยันไปทางนี้ดิ
อืม
มอเตี้ยประมาณเนาะ
อืม
สวยครับ
คนขาใกล้บ่นี่แม่ลอยอ่ะ
อืม
ยังเฮ็ดเพื่องสี่หาจุ เพิ่นประมาณนี้
โอ้ไปไปท่านนะว่าแม่นปาร์ตี้แท้
แซ่บ
ทางไหนนี่น้องอ่ะ
เขาเว้นเขาก็มาเขามาถามเอาบ่ได้แล้วก็เว้นเนาะมันแดด
อืม
อืมยายหมู
พอดี
อ๋อ
ตาย
มันสีแดงมัน
ฮะ
ตายแค่แล้วฉันเอากังเงิน
อืม
มาไม่นอนบ่
อืมนอนมันเป็นตุ่มน้ำมือเพิ่นนะ
เบลนะ
อืม
มันคันกัดบ่
ไม่กินแบบเอา
มันแพ้อากาศบ่หยังตุ่มน้อยๆคือพดอยู่
อืม ใช่ก็เป็น
อ่ะ อ่ะกูก็อาบน้ำแล้วไปขอทามหญ้ามึง
ไปไหม
มันคัน
โอ้ยค่ำแล้วยังจะมาโจกินคน
ขึ้นว่าจะมองออกแต่ทงจะว่าสิเปื่อยจาก จะว่าสิพามันงมออกพามันจะแตก
เลยแล้ว
แบบมันไหลออกแล้ว
อืมมันแหละ
แต่คือนกอ่างเนาะ
เขาก็ไม่ลอยไปเราเป็นน้ำหมด
หมุนบ่ มันก็จะเอากงลงบ่กลึงกลึงกลึง
เมื่อแล้วนะดอก
แม่นี่แม่ยังเห็ดนะ
อืม
ขาไก่
ทั้งพักทักบง
ง่ายเหรอ
ตอนนี้
อืม
เพชรหนังคือบ่เพชรเนาะเบิ่ง
ผักบงกินแรงวะ
ฮักเบิ่งหมาก
ร้อยมีหนึ่งบ่มากินน้ำเนาะ
จะมีมาบ่มันนี่ เออ
มาเพิ่นแล้วมาบอก
เออ
มาบ่เอาเสี่ยวเลยยังไม่เสี่ยวเลย
ย่า คือเจ้ากินข้าวกับหยังบ่มีลอยเอ้ยว่ะ อย่าเพิ่งกินเด้อ แม่บังออนบอกเอาป่นปลา เออว่ะ
มือ
เมื่อพุ่นน่ะก็ติดพุ่น
มือเขายังชุบเอื้อยมาเนาะ
อืม อืม
อืม
ติดแล้ว
บอกว่าเขาพักง่ายกว่าวะ
ภาคแล้วชุมเบื่อนี่
ผักสงกรานต์มื้ออื่นแล้วคือจะเขา
อืม
ชุมเบื่อนะครับภาคเทอมปิดเทอม
ผักสงกะ
ลาบเทา
อืมแพ้ไปแล้ว
เขาจะมาดู
ผักไข่ของผักผักเท่าจะปลาดุกสามสี่ตัวพุ่นนะ
อืม
งัวก็งัว
อืมง่วงก็มาเบิ่งปากเขา
มาจะลูกกิโลอยู่
เคย
นี่จะพากันไปลอยชวนข่อยเดียวนี่
โคตรนำอยู่
นี่สองตัวนี่กับง่วงมอน
ชวนก็ยังเต็มแล้วอัดอันนั้นสิชื่อเขาท่านได้เห็นนาว
อืมล่วงอยู่เรื่อยของแม่ดอน
เอาแย้มเอาแต่เอาไม้เตะมาชื่อมันจะเข้า
อืม
ง่วงมันข่อยนะมันมันเห็นชายแล้วมันยานช่วงนี้มันบ่ทันพอ
มันบ่เคยจอด
มันสอดมาในหน้าเนาะ
เลยชอด อืมขอโทษ
อืมจ้ะ
เสียง
สาย
เสียง
นัว
ในเฮือนนะ
เสืออืม
สายไฟนี่
ค่ะ
อืมอืม เขาได้ร้ายนะแกงเขามั่งแซ่บหรือเปล่า
อืม
อืม
ขะนะ
กายนะ
ควม
อืม หอมนัวก็ยัง
นัวนะถ้าแกงมา
เขาแข่งแต่มันเนาะ
ครับคอย คอยให้มันออกน้ำไม้กกคอยสิแกงใช้อัน ลำกระพุกนะ
ว่าพยากแต่งรับกระเดือ
เขาก็อยู่เอา เขาอยู่ใบหุ้ม
อืม
ฮะ
หัวมันมาลอก อืม
บ้าเราก็อยากมัน
น้องห้องอาจจะแต่อึดปะ
ตัวลำซีอะไรแหละนะเนี่ย
แม่เขาก็คือ
หัวกระเดือ
พกกระเดือมันไปลงหล่น
กัน
ก็กระเดือก
มันโพ้นอันนั้นเยอะ
ก็ไปง่ายๆกูเพิ่ง
มันก็กระเดาหน้า
ไปร่ำลูก
มันลามเพื่อนเป็นน้ำ
บอกว่า
ร่ำไม่ได้
นะเนี่ย
น้องเออฝนตกนะเฮ้ย
อืม
หัวกระเดือ
พกกระปุกเจ้าเนี่ย
ได้เลย
อืม
แม่ตะกี้แล้วไม่จะแกงใส่น้ำมัน
ยอดมันอ่อนมา
แม่นิดว่ามันบ่คบ่คันบ่ยาก
ตัวลำพุก
บ่แล้ว
อืม
จะคันนะแกงใส่น้ำมันแซ่บ
บ่คันนะ
อืม
ลาบเท้าข้ากอะไร
สดๆเนี่ย
นี่ไม่เท่าละมากมากแล้วตะกี้
ถ้าเราขดขากผักค้ากับป่นปลาทีเดียว
คันว่าแกงอันน้ำไม้แล้วให้ใส่
รถ
เขาไม่เขาสิงตะกี้
ก็ไปตัดเอง
ลงของหนูมันต้นง่าย
ง่ายแล้วในน้องนะหัวจำ
แล้วเขาตัดขึ้นมาเนอะ
อย่าทอดเครื่อง
หัวจำหัว
อืม
จับหัวเครื่อง
อืมคอยละมากยอดเครื่องแซ่บเลย
อันยอดอะไรแหละนะว่าเนี่ย
อืม
อืม
เป็นน้ำเลย
ยอดแหล่ๆเป็นน้ำอ่ะนะ
เขาแกง
แซ่บ
เพื่อนจะไปแซ่
ใส่ไหม
แกงใส่น้ำไม้
บอันได้หัวเกลือง
แกงใส่
โอ้ย
ปลาใส่หยังก็แซ่บ
มักแท้ๆ
เขากินอยู่เลย
มันหวานมาจัง
เออซีสมๆนั่นหนึ่ง
ต่ออัน
มะ
กุดกูดูกูดูบ่แม่นว่าสิกินแต่เฮา
โอ้ยใครเห็นก็เอา
อืม
อืม
ยอดงามยอดใหญ่เลยเนาะ
อืม อืม
งามนะ
อย่าเราพี่น้องเลย
ไปแล้วปะ เอา
คือยาว่าไง
กินข้าวนี่นี่แล้วกินข้าว
มันหอนเนาะ
อืม อยากแต่น้ำ
ถ้าเราพ่นสีตกเอาเลย
อืมก็มึงเลย
อืม
พบแต่พ้นคืน
หึ
พบแต่พ้น
จองเถอะกบ
ฝนตกบ่
พบตามโต๊ะมาซะ
อืม
เพราะอัน
สองเถื่อ
ใกล้สิแจ้งนี่แล้ว
ปกเปกปกเปกปกเปกมาเนาะ
มันก็มาโขกโขกนี่เลย
เจ้าเป็นชาวลำบ่
บ่เขากับบริยุทธ์เขากะมันมันบ่แห้งนะ
อืม
อันผู้เบิ่งที่อยากมันมาแล่นกับตารางเขา
อืม
มันผ้าไปเหลือมากมากเนาะ
เช้าเฮิงเติบออกไปปูอีก ปูอีกเบิ่งเฮิงเติบนอนก็กำลัง
ว่าน่ะ เที่ยวแต่ฮุบสะแลน
กำลังจะเสื่อมอีกห้วย
คนละแตกคนละ
พักกันเฮ้ออีก
บริการกับตารางเขา
เขาเอ้ยคำพวกกันเลยว่าตะกี้คำพวกกำลังนอนดิ
มันก็ย่านเสียงแล้วเนาะ
ตกมาบัดนี้เฮ้ออีกบัดนี้เมื่อเมื่อเขาว่าจังน้อยเมื่อน้ำบ่ทัน
มึงต้มให้กูอยู่น้ำห้อง
อืม
มาพากันมาแต่เลิกพวก
พ่อปงเลยบอกกาวะ
พักก่อนมาเลย
จังโมงพากันมาฮอด
สามโมง
สี่โมง
สองโมงกว่าจะเข้าสามโมงแล้วมา
อืม
สี่โมงยังบ่
พอดีมากก็
คือว่า
ฮอดก็
คือว่าคำพูดเบิ่งคือว่าสี่โมง
ใกล้คัน
สี่โมงยัง
อืม
มาเด้อละบ้าง
อืม
มาเดี๋ยวลงมาเด้อ
อยากแก้มาแล้ว เขาอันน้ำน่ะก็มาก่อนเฮาน่ะเฮิงเต๋อเผย
น้ำก็ไป
ไปเบิดคืน
อืม
ผัวเพิ่นบ่ได้ไปบ่
มาละ
มันมากว่า
อืมยังมาปะ
ทุกคนไป
เอาไปจะเกิดดอกส้มอื้อนะ มันปนป่า
ถามหน่อยอยู่
ลาบเท้า
มันไม่กี่ให้
มามามา
เพราะพยายามแมงสั่ง
มันเต็มไงมา
ห้องยาบ้านเอาลงให้
อืมยังมีอยู่
อืม
ปวดปลาลง
โอ้ยมีแต่ตุ้ยตุ้ย
อืม
มันลงพื้นมันนวดหลังในสวนเป็นเบิดเอาสิแย่มัน
โอ้
เขามาแย่ต่อแรก
ใบยังปะ
ตัวมัน
เขาแย่แล้วย่าถ้าคน
อืม
อืม
มันลงพื้นเขายิน
สำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับก่อนพี่น้องเนาะ
อืม
ไม่
กินต่อก่อน
ขอบคุณทุกคนทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอม
มือกล้อง
อืม
เมนต์พี่น้อง
เอาคือเป็นวืดๆนะนี่
พูดว่ามันแย่
พบกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้
สบายดี
ผมบอก
สวัสดี เอา